ห้าโมงเย็นสี่สิบสองนาทีครับสวัสดีครับทุกผู้ชมฮะเจาะข่าวเด่นวันนี้เรื่องอื่นไม่ได้นะครับต้องเปิดใจนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณวรวีมะกูดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธนะ
หลังไทยใช้คำว่าล้มเหลวในอาเซียนครับอาเซียนซูซูกิครับเนี่ยนะฮะจบรอบแรกโดยตกรอบแรกแล้วก็ไม่ชนะทีมไหนเลย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ไม่ค่อยปรากฏขึ้นก็คือการไปรวมตัวกันในโลกออนไลน์
ครับ
และจะนัดชุมนุม
ครับ
ขับไล่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ
ถามหาความรับผิดชอบ ถามตรงนี้เลยคุณรวีไม่ลาออก
เอ่อก่อนก่อนที่ผมผมจะพูดเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะขออนุญาตแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ผมต้องขอโทษแฟนฟุตบอลนะครับแล้วก็ความจริงแล้วผมเป็นคนที่มีความผิดหวังและเสียใจมากที่สุด
ครับ อืม ครับ
มากกว่าคนอื่นเพราะว่าผมเป็นผู้นำขององค์กร
อืม ครับ
นะเป็นผู้บริหารขององค์กรอันนี้นะครับก็ขออนุญาตกราบ
อืม
ขออภัยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจในเรื่องที่ความล้มเหลวในครั้งนี้นะครับ
ครับ อืม
เรื่อง ผมลาออกหรือไม่ลาออกเนี่ยผมว่าน่าจะแยกประเด็นกันให้ชัดเจนนะครับผมบทบาทหน้าที่ผมเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งเรื่องการทำทีม
อืม อืม
นะครับผมมีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมนะครับผมทำทุกอย่าง
อืม
ถ้าบทบาทของผมเนี่ยบกพร่อง
อืม
นะครับในเรื่องการดูแลเอ่อเอาใจใส่เด็กนักกีฬาฟุตบอลไม่ไม่ดี
อืม
นะไม่ได้มีการฝึกซ้อมเก็บตัวอะไรต่างๆที่ได้ตามที่ กำหนดไว้อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมอาจจะต้อง
อืม
รับผิดชอบนะ
ครับ
เราให้มีการเก็บตัวอย่างดีจากในโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเรามีการเตรียมการอย่างดีนะครับแล้วก็มีทั้งเงินอัดฉีดเงินโบนัสอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ในส่วนที่ผมรับผิดชอบเนี่ยผมคิดว่า
คุณวรีไม่คิดว่านายกสมาคมจะต้องรับผิดชอบกับความล้มเหลว ซึ่งกลุ่มที่เขาเรียกร้องเขาบอกว่าตกรอบแรกครั้งประวัติศาสตร์คือไม่เคยเลย
เราเคยตกรอบมาในการแข่งขันที่มาเลเซียครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าแต่ว่าอย่างนี้ฮะคุณสรยุทธ์คือผมคิดว่าเราผมก็
อืม
ตั้งใจทำงาน
อืมอืม
แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่
ครับ
แล้วผมก็ทำทุกอย่างให้เป็นสากลนะครับในสากลสากลที่ปฏิบัติกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าทีมชาติ
อืม
ในแต่ละชาติซึ่งตอนนี้ฟีฟ่ามีสองร้อยแปดชาติเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าทีมฟุตบอลแพ้แล้วนายกสมาคมต้องลาออกเนี่ยผมว่าเปลี่ยนกันเกือบจะ
อืม
ทุกเดือนหรือ บ่อยมากที่สุดนะครับเพราะเพราะนั้นเนี่ย
อ่าก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยมี
คือคือสากลเขาไม่ได้ปฏิบัติกันอย่างนั้นแต่ว่าเราถ้าผมเข้าไปยุ่งก้าวก่าย
อืม
ในการทำงานของโค้ชผมไปจัดตัวเองอะไรเองอะไรต่างๆเนี้ยผมน่าจะต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่ว่าผมทำหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมทุกอย่างตามหน้าที่บทบาทของผมที่จะทำได้เนี่ยผมก็ทำอย่าง
อืม บางคนอาจจะบอกว่าฝรั่งเศสตกรอบแรกฟุตบอลโลกประธานสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสก็ลาออก
ครับ อิตาลีเป็นแชมป์โลก
อืม
ก็ตกรอบแรกเหมือนกัน
อืม
อิตาลีเป็นแชมป์โลก
อืม
ตกรอบแรกฟุตบอลโลกคราวที่แล้ว
อืม
ฝรั่งเศสเป็นรองแชมป์โลกก็ตกรอบแรกเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าเขาหนักหนาสาหัสกันกับเรามากมายนะเพราะนั้นเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้
อืม อืม ฮะ
มีผลกระทบเพราะว่าเขาแบ่งกันชัดเจน
อิตาลีเนี่ยไม่ได้ลาออกแต่ฝรั่งเศสเนี่ยลาออก
เออโค้ชนะโค้ชรู้สึกมีมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโค้ชอะไรต่างๆนะครับอันนี้อันนี้
อืม อืมเพราะฉะนั้น คุณรวีกำลังบอกว่ามันแยกกัน
ต้องต้องแยกกันนะ
ฝ่ายบริหารกับฝ่ายผู้ฝึกสอน
ครับ ครับผม
เรื่องการวางแผนวางเกมทีนี้เอาอย่างนี้ถามในฐานะแฟนฟุตบอล
ครับ
คนดูด้วย
ครับ
ทำไมเราถึงล้มเหลวคือปลายปีที่แล้วเราก็ผิดหวังกันเรื่องตกรอบแรกซีเกมครั้งแรกในรอบกี่ปีแล้วฮะ ยี่สิบกว่าปี
ครับ
พอมาปลายปีนี้ตกรอบแรกอาเซียนคัพมันเกิดอะไรขึ้นเอาอาเซียนคัพเนี่ย
เออคุณสรยุทธนะฮะ เออเอาผมเล่าโดยทั่วไปก่อนว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับ ทุกชาติเนี่ยเขาอยากจะโค่นเราทั้งนั้นนะครับการพัฒนาการ
อืม อืม
ส่งเสริมอะไรต่างๆที่เขาทำในแต่ละชาติเนี่ยเขาก็ทำกันเต็มที่เพราะนั้นเนี่ยเราประมาทใครไม่ได้
อืม อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าเราเล่นกับใครในภูมิภาคนี้ความจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ถือผูกขาดว่าเราเป็น
อืม
เป็นเจ้าแห่งภูมิภาคนี้อย่างเดียว
แต่คนไทยเรารู้สึกนะ
มีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็น แชมป์ซีเกมมาแปดสมัย
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะเพราะนั้นเนี่ยแต่ซีเกมเนี่ยตอนหลังเนี่ยเรามากำหนดอายุลงแค่ยี่สิบสามปี
ฮะ ใช่ครับ
นะครับยี่สิบสามปีแต่นี้ว่าแต่ละรายการเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีเอ่อมันก็มีปัญหาหรือว่ามันมีองค์ประกอบเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นเหมือนกันอย่างยกตัวอย่างอย่างคราวนี้เนี่ยนะครับ
อาเซียนครับเนี่ยฮะ
ผมว่าอันหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่อยากตำหนินะผมก็ไม่อยากที่จะไปพูดไปพาดพิงถึงเนี่ยวันที่เราแข่งกับมาเลเซียเนี่ยซึ่งวันนั้นนัดนั้นเนี่ยถ้าเราได้ลูกโทษสักลูกหนึ่งหรือเราน่าจะได้สองลูกนะครับถ้า
ฮะ สองลูกอ่ะ ผมดูอยู่ควรจะได้ลูกจุดโทษแน่
ถ้าถ้าเราชนะ
อย่างน้อยลูกที่สุชาว
ครับ
หลุดเข้าไปแล้วโดนสกัด
ครับลูกลูกนั้นมันชัดเจนอ่ะ
สุชาวโดนใบเหลืองทั้งที่ควรจะได้ลูกโทษอ่ะ
อ่ะเพราะว่าเขาเขาไปกับลูกเนี่ยแล้วเขาจะไปโดดทำไมใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ย
ฮะ คือผู้ตัดสิน
มันก็มีส่วนแต่ผมก็ไม่อยากจะพาดพิงเพราะว่าคำตัดสินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
แต่ในเกมกีฬาเมื่อยิงไม่ได้ก็ต้องพยายามยิงให้ได้
ครับก็แต่แต่ว่ามันมีมันถ้าเราวิเคราะห์
มันมีปัจจัย
ในรายละเอียดนะมันก็มีปัจจัยที่เราสามารถที่จะอ้างถึงได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยผมก็ไม่อยากจะคิดเลยไปว่าแหมไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยมันมันทำไมมันเกิดกับเราตลอดเวลา
อ่ะ อ่ะ ผมลองถามดูสมาคมทำไมปล่อยให้ทีมไปแข่งอาเซียนคัพเนี่ยซูซูกิคัพเนี่ย ฝึกซ้อมแค่วันเดียวรวมตัวกันแค่วันเดียวมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วคนก็บอกเอาชื่อเสียงของทีมชาติไทยคนไทยมีศักดิ์ศรีอยู่พอสมควรเอาไปทิ้งซะที่อินโดนีเซีย
เอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะผมคิดว่าเรามีการทำความเข้าใจกันเป็นอย่างดีในในก่อนก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยนะครับเพราะเราก็ให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสพักนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม ฮะ อืม
เออก็ต้องยอมรับนะฮะว่าผมผมต้องยอมรับว่าไอ้โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
มันก็มีการเลื่อนกันมาอย่างมากมายนะครับเรามีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติแล้วก็มีเรื่องฝนฟ้าตกอะไรน้ำท่วมเราก็ต้องขยับเลื่อนโปรแกรมมาตลอดนะครับไอ้ตรงนี้แต่ว่าผมผมอันนี้ผมยอมรับว่าอาจจะทำให้ส่งผลกระทบในการเตรียมทีมของทีมชาติไทยนะครับ
อ่า ครับ อืมอืม อ่า คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงให้รวมตัวกันแค่วันเดียวบางคนบักโกรกมาตั้งแต่ อ่าเอเชียนเกมคือบางคนนะฮะ มาแข่งนัดชิงไทยโคมเอฟเอคัพอีกแล้วก็มาไปเจอไปรวมตัวกันแล้วก็ไปแข่งหมดเรี่ยวหมดแรงปกกับคือไปจัดโปรแกรมให้มันมีปัญหาหรือเปล่า
คือคือคือมันไม่รู้จะทำยังไงฮะเอาเออเออโปรแกรมเนี่ยมันขยับเขยื้อนมาแล้วเราก็มีเวลาเท่านั้นแต่ว่าก่อนที่เพิ่งกลับมาจากเอเชียนเกมเนี่ยเด็กก็ได้
อืม
มีโอกาสพัก
ฮะ
นะครับแล้วก็มาแข่งนัด
นัดชิง
นัดชิงแล้วก็แล้วก็เดินทางไป
ฮะ
ซึ่งผมคิดว่าในช่วงที่เราไปเอเชียนเกมเนี่ยถึงเอเชียนเกมเนี่ยผมว่า เราก็ทำได้ดีนะแต่ว่า
คือที่สุดเนี่ยแพ้แชมป์
ครับครับ
คือญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะแต่เราก็เอาชนะมาลดีฟไม่ได้อะ คนไทยจะรู้สึกไหม
คือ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 จังหวะฟุตบอลเนี่ยเอ่อเอ่อคุณสรยุทธ์นะฮะบางทีจังหวะฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้เพราะนั้นเนี่ยเราก็วันนั้นผมก็นั่งอยู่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 ด้วยนะฮะเราก็บอกยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงมันก็ไม่เข้านะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของจังหวะฟุตบอลซึ่งผมคิดว่าทีมยักษ์ใหญ่เนี่ย
อ่า อ่า
ไม่เฉพาะในในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยยักษ์ใหญ่ในระดับยุโรประดับโลกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ในโลกอ่ะ
ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของ ฟุตบอลนะ
อ่ะทีนี้กลับมาคุณวรวีมองไปที่ว่าโอ้จังหวะ